แจ้งยอดรับยอดจ่ายรอบรับรองเดือนมีนาคม 2565 สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติอยากเล่ามาแจ้งยอดรับยอดจ่ายในรอบรับรองเดือนมีนาคม 2565 ครับพี่น้องครับจำนวนสมาชิกที่เสียชีวิตที่แจ้งมายังสมาคมในรอบตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ครับสรุปได้ดังนี้นะครับพี่น้องครับจำนวนสมาชิกส่งหักเงินสงเคราะห์ 880,213 คนจำนวนเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับโดยประมาณนะครับ 440,106 บาท 50 สตางค์เพราะว่าเดือนที่ผ่านมานะครับรับรองเดือนมีนาคมมีสมาชิกเราเสียชีวิต 474 รายและสมาชิกทุกท่านจะต้องส่งเงินสงเคราะห์จำนวน 237 บาทนะครับอสม.ทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกันนะครับพี่น้องครับฌกส.อสม.ก็คือเป็นสวัสดิการของอสม.ที่มอบให้กับลูกหลานในวาระสุดท้ายของพี่น้องอสสอสมนะครับหากท่านมีข้อสงสัยหรือจะสอบถามประการใดให้โทรศัพท์ที่เบอร์นี้นะครับ 066-168-1549 099-114-9119 094-483-9991 และ 066-157-5756 นะครับยอดรับยอดจ่ายเดือนนี้ สมาชิกจะถูกหักเงิน 237 บาทและทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์ 440,106 บาท 50 สตางค์นะครับจึงแจ้งให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับก็ฝากแชร์ต่อบอกต่อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทางช่อง YouTube และก็แฟนเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับอสม.ทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกันนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้หมอชาติอยากเล่ามีเรื่องมาเล่าให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ